หลายคนอาจจะมองว่าอาชีพนักเขียนการ์ตูนเนี่ยคืออาชีพในฝัน ที่ได้วาดสิ่งที่ตัวเองรัก ได้เล่าเรื่องที่เราอยากเล่า แต่ในความจริงเนี่ยอาชีพนี้เนี่ยมันคือการพนันทั้งชีวิตเลยต่างหาก วันนี้เนี่ยเราก็จะพามาดูอนิเมะที่กล้าเล่าเบื้องหลังของวงการการ์ตูนญี่ปุ่นอย่างตรงไปตรงมา นั่นก็คือเรื่อง Bakuman ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นผลงานจากคู่หูผู้สร้าง Death Note ซึ่งก็ได้อาจารย์ซึงุมิโอบะมาเป็นคนเขียนเรื่อง แล้วก็ได้อาจารย์ทาเคชิโอบะตะมาเป็นคนวาดภาพ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูเรื่องนี้เนี่ยผมจะขอเล่าเรื่องราวคร่าวๆหน่อยละกัน Bakuman เนี่ยจะเล่าเรื่องของมาชิโร่เด็กม สาม ที่มีอาเคยเป็นนักเขียนการ์ตูน ตัวเขาเนี่ยได้จับคู่กับทาคากิ เพื่อนที่อยากเขียนบทเพื่อที่จะไล่ตามความฝันเป็นนักเขียนมังงะ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ใช้นามปากกาว่าอาชิโรกิมุโตะนั่นเอง ซึ่งเป้าหมายของทั้งสองคนเนี่ยไม่ใช่แค่ดังอย่างเดียว แต่คือทำยังไงก็ได้ให้ผลงานเนี่ยถูกทำเป็นอนิเมะ เพราะว่าตัวของมาชิโร่เนี่ยเคยสัญญากับอาซึกิ คนที่เขารักว่าถ้าการ์ตูนที่เขาวาดเนี่ยได้ทำเป็นอนิเมะจริง และเธอได้พากย์เป็นนางเอกเนี่ยทั้งสองคนก็จะได้แต่งงานกัน ซึ่งนี่ก็เป็นพล็อตเรื่องคร่าวๆของเรื่องนี้เลย มากลับเข้ากันที่ประเด็นเลยดีกว่า อย่างที่ผมได้บอกไปว่าอาชีพนี้เนี่ยมันคือการพนันทั้งชีวิต ถ้าถามว่าทำไมก็ต้องบอกว่า เพราะว่าตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยอาของพระเอกก็พูดชัดเลยว่านักเขียนการ์ตูนเนี่ยคือนักเสี่ยงดวง และตลอดทั้งเรื่องเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าทุกการตัดสินใจ ทุกการลงมือทำคือการเดิมพันที่อาจทำให้ฝันสำเร็จ หรือไม่ก็พังไปเลยก็ได้ ซึ่งมันก็จะตรงกับชื่อเรื่องคำว่า Bakuman ที่มาจากคำว่าบาคุชิ ที่แปลว่าการพนันบวกกับมังงะ เอาจริงๆ แค่ชื่อเรื่องเนี่ยก็สะท้อนแก่นหลักได้ตั้งแต่ต้นเลยว่า การเป็นนักเขียนการ์ตูนเนี่ยมันไม่ใช่แค่การเดินบนเส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่เป็นการเสี่ยงดวงในทุกสัปดาห์นั่นเอง และนี่ก็ยังไม่นับรวมเรื่องอุปสรรคพื้นฐานที่นักเขียนหลายๆ คนเนี่ยต้องเจออีกนะ อย่างเช่น ครอบครัวที่พ่อแม่ไม่เห็นด้วย และมองว่าอาชีพนักเขียนเนี่ยไม่มีอนาคต ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นครอบครัวของมาชิโร่พระเอกของเรื่องเนี่ยที่แม่เขาไม่อยากให้เป็นนักเขียนการ์ตูน เพราะว่าอาของมาชิโร่ก็ทำงานเหนื่อยจนตุยไปแล้วทำให้ไม่แปลกเลยที่แม่พระเอกจะกังวลแบบนั้น ไหนจะเรื่องการใช้อุปกรณ์ที่พอมาเป็นมืออาชีพแล้วเนี่ยเลิกคิดได้เลยว่าจะใช้แค่ดินสอกับปากกาธรรมดา ในเรื่องเนี่ยเราก็จะได้เห็นมาชิโร่ที่ฝึกหนักทุกวันโดยใช้ปากกา G-Pen ถึงขนาดเอาไปซ้อมเขียนระหว่างสอบ แล้วก็ยังมีฝึกถมดำ screen tone เอฟเฟกต์ ฉากเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เราเห็นชัดเลยว่า ความฝันเนี่ยมันเริ่มจากการต่อสู้กับสิ่งใกล้ตัวที่สุดก่อน ทางด้านอาของพระเอกเนี่ยเคยเป็นนักเขียนมาก่อน ก็เลยเตือนพระเอกไว้ว่า ถ้าไม่ใช่อัจฉริยะเนี่ยมี สาม อย่างที่ควรจำไว้ว่าเราต้องมี สิ่งแรกที่นักเขียนการ์ตูนควรจะต้องมีเนี่ยก็คือ ความหลงตัวเอง คือเชื่อว่าผลงานเราเนี่ยคือสิ่งที่โลกต้องการ อันที่สองคือ ความพยายามทำซ้ำฝึกซ้อมจนสุดขีด อันที่สามเนี่ยก็คือ ดวง อันที่สามเนี่ยอาจจะดูตลกนะ แต่ว่าจริง ๆ มันมีส่วนมากๆเลย เพราะว่าความเป็นจริงเนี่ยไม่มีใครสามารถควบคุมโชคชะตาได้ สิ่งนี้เนี่ยคือการตบหน้าเราตั้งแต่แรกเลยว่าความฝันเพียวๆเนี่ยมันไม่พอ ต้องมีโชคด้วย และโชคเนี่ยมันก็เริ่มตั้งแต่การที่ได้บอกอดูแลแล้ว เพราะว่านักเขียนเนี่ยไม่ได้เลือกเอง ถ้าได้บอกอที่เข้าใจงานเนี่ยคุณก็ไปได้ไกล แต่ว่าถ้าไม่เนี่ยความฝันก็สามารถพังได้ง่ายๆเลย ถ้าถามว่าบอกอมีความสำคัญขนาดไหนน่ะเหรอ แต่ละคนก็มีอิทธิพลมหาศาลเลย เช่นอาจจะบอกให้เปลี่ยนแนวเรื่อง เปลี่ยนคนวาด หรือแม้กระทั่งให้เลิกเขียนก็ยังได้ ถ้าให้ยกตัวอย่างเคสในเรื่องเนี่ยก็คือบอกอคนที่สองของพระเอก ที่อยากให้พวกพระเอกเนี่ยวาดการ์ตูนแนวแก๊ก ทั้งๆที่ไม่ใช่สไตล์ที่ตัวเองถนัด จนส่งผลเกือบทำให้ทีมเนี่ยแตก โอเคเราจะมาเจาะเรื่องนักเขียนกันบ้างดีกว่า ในเรื่องเนี่ยได้แยกนักเขียนการ์ตูนออกเป็นสองแบบ โดยบอกอคนแรกของพระเอกเนี่ยอธิบายว่า แบบแรกเนี่ยคือนักเขียนที่คิดวิเคราะห์มาล่วงหน้า ว่าคนอ่านเนี่ยอยากได้อะไร ซึ่งมันก็จะทำให้งานเข้ากับตลาดแล้วก็สำเร็จได้หลายเรื่อง ไม่ได้มาแค่เรื่องเดียวแล้วก็ดับลง ส่วนแบบที่สองเนี่ยก็คือนักเขียนที่ทำตามอารมณ์ หรือก็คือเป็นอัจฉริยะนั่นเอง ถ้านักเขียนแนวนี้เนี่ยทำให้ฮิตได้เนี่ยมันจะกลายเป็นตำนานที่แข่งขันด้วยยากมากๆ จุดนี้เนี่ยมันทำให้รู้ว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จหรอก จะวางแผนก็ได้หรือจะปล่อยตามอารมณ์ก็ได้ ต่อไปเนี่ยเราลองมาดูเส้นทางคร่าวๆของมาชิโร่กับทาคากิกันเลยดีกว่า แน่นอนว่าเส้นทางของทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยครับ ถึงจะได้เข้ารอบการประกวดเนี่ยแต่ว่าก็ล้มเหลวไม่ได้รางวัลอะไรติดมือมาเลย หลายคนเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ก็อาจจะถอดใจ เพราะว่ามันเหมือนโดนตบหน้าว่าความฝันที่ฝึกหนักมาเนี่ยมันยังไม่พอ แต่สิ่งที่ทำให้ Bakuman พิเศษเนี่ยก็คือพระเอกเนี่ยไม่เคยเลือกที่จะหยุด เขาและทาคากิเนี่ยหันกลับมามองใหม่ว่าถ้าเส้นทางนี้ปิดเนี่ยเราก็จะลองมาอีกเส้นทางหนึ่ง แน่นอนว่าการเป็นนักเขียนการ์ตูนเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะทำเรื่องเดียวแล้วก็สำเร็จเลย แต่มันคือการล้มเหลวแล้วก็ลุกซ้ำๆ เพราะแต่ละครั้งที่ล้มเนี่ยมันไม่ใช่แค่บอกว่าเราเก่งไม่พอ แต่มันสอนเราว่าเราขาดอะไรไป และต้องแก้ตรงไหนบ้าง ซึ่งมันก็สะท้อนไปถึงชีวิตจริงของเราเลยว่าความฝันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเรียน หรือว่าการทำธุรกิจอะไรสักอย่างเนี่ย เราทุกคนเนี่ยต้องเจอกับความล้มเหลวกันทั้งนั้น แต่คำถามคือเราจะยอมแพ้ไหม หรือเราควรจะใช้ความล้มเหลวนี้เนี่ยเป็นเชื้อเพลิงเดินไปข้างหน้า มาพูดกันที่เรื่องต่อไปเลยนั่นก็คือระบบโหวตในเรื่องนั่นเอง พอพวกเขาได้เข้ามาเป็นนักเขียนมืออาชีพเนี่ยก็ต้องเจอกับอุปสรรคใหญ่ๆเลยนั่นก็คือการแข่งขันผ่านคะแนนโหวต สำนักพิมพ์ Shonen Jump เนี่ยใช้ระบบโหวตรายสัปดาห์ ซึ่งก็คือตำแหน่งแต่ละสัปดาห์เนี่ยสามารถตัดสินชะตาของมังงะเรื่องนั้นๆได้เลย เดี๋ยวผมจะลองอธิบายเรื่องเกี่ยวกับระบบโหวตให้ฟังนะครับ ก็คือมังงะทุกตอนที่ลงนิตยสารรายสัปดาห์เนี่ยจะมีโพยโหวตแนบไปกับเล่ม ซึ่งผู้อ่านเนี่ยต้องกรอกว่าชอบสามเรื่องไหนที่สุดในสัปดาห์นั้น แล้วก็ส่งไปรษณีย์กลับไปที่สำนักพิมพ์ ซึ่งแน่นอนว่าผลโหวตเนี่ยก็มีผลต่อการจัดอันดับทุกสัปดาห์ ในเล่ม Shonen Jump เนี่ยจะมีสารบัญบอกลำดับเรื่อง ก็คือเรื่องที่ได้คะแนนสูงเนี่ยก็จะอยู่ต้นเล่ม เรื่องที่ได้คะแนนต่ำเนี่ยก็จะอยู่ท้ายเล่ม ถ้าเรื่องไหนที่รั้งท้ายติดต่อกันหลายสัปดาห์เนี่ยมันก็เป็นสัญญาณอันตรายว่าเสี่ยงจะโดนตัดจบนั่นเอง การอยู่รอดหรือจะถูกตัดจบเนี่ยซีรีส์ใหม่ก็จะมีช่วงทดลองประมาณ สิบ ตอนแรก ซึ่งช่วงนี้เนี่ยคะแนนโหวตสำคัญที่สุดเลย ถ้าได้คะแนนโหวตน้อยเนี่ยก็มักจะถูกตัดจบเร็ว บางเรื่องเนี่ยไม่ถึง ยี่สิบ ตอนก็โดนตัดจบแล้ว ซีรีส์ที่ได้รับคะแนนโหวตสูงเนี่ยก็มีโอกาสจะได้ขยายเนื้อเรื่องยาว หรือไม่ก็อาจจะได้ทำเป็นอนิเมะเลยก็ได้ ซึ่งข้อสรุปที่เราได้จากเรื่องนี้เนี่ยก็คือระบบโหวตในจัมป์เนี่ยคือการแข่งขันจริง ไม่มีเกรงใจกันแน่นอน อย่างการ์ตูนที่เราได้เห็นว่ายาวเป็นร้อยตอน อย่างเช่นพวก One Piece หรือไม่ก็ My Hero Academia เนี่ยอยู่ได้เพราะว่าผลโหวตสูงตลอด ส่วนเรื่องที่ตัดจบไปไวๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีหมดเลยหรอก แต่ว่าอาจจะไม่ถูกใจตลาดในช่วงนั้นเท่านั้นเอง ไม่ใช่แค่นั้นอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมันทำให้เราเห็นในด้านต่างๆ เช่นพระเอกที่อายุ สิบสี่ ปีเนี่ยต้องเจอกับนักเขียนอัจฉริยะที่อายุ สิบห้า ปี หรือก็คือเราได้เห็นคนที่มีพรสวรรค์ปะทะกับคนที่มีความพยายาม จุดนี้เนี่ยทำให้คนดูอิน เพราะว่ามันสะท้อนในชีวิตจริงว่าโลกมันไม่แฟร์เลย แต่เราก็เลือกได้ว่าเราจะสู้ต่อหรือว่ายอมแพ้ มีแฟนๆบางส่วนเนี่ยบอกว่า Bakuman เนี่ยคือการแฉสำนักพิมพ์ของตัวเอง เพราะว่ามีการเล่าด้านมืด มีการตัดจบ มีการกดดัน แต่อีกมุมนึงเนี่ยก็เหมือนอวยมากกว่า เพราะว่าโชว์ระบบที่ทำให้นักเขียนเนี่ยสามารถแจ้งเกิดได้ ความจริงเนี่ยมันก็ทำทั้งสองอย่างแหละ ทั้งเปิดโปงกับยกย่อง ซึ่งถ้าถามว่าทำไมผมถึงชอบเรื่องนี้น่ะเหรอ ก็เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยเข้าใจความรู้สึกของการล้มเหลว การแข่งขันและก็การกดดันกันอยู่แล้ว Bakuman เนี่ยเลยไม่ใช่แค่อนิเมะของคนรักการ์ตูน แต่มันคือเรื่องราวของมนุษย์ที่ไล่ตามความฝันของตัวเองแบบดับเครื่องชน Bakuman เล่าให้เราเห็นว่ามังงะหนึ่งเรื่องเนี่ยไม่ใช่แค่ผลงานบันเทิงอย่างเดียว แต่มันคือผลลัพธ์ของหยาดเหงื่อ น้ำตา และก็การเสี่ยงดวงของนักเขียนจริงๆ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Bakuman ที่ผมอยากจะมาฝากไว้ในวันนี้ ทุกคนเนี่ยชอบเรื่องนี้เพราะอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิม บ๊ายบาย